คือแบบเราแบบได้มีการทดลองใช้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับผมก็คือ
มองกล่องไปเลย
มันเป็น
<laughs>
อย่าไป
อย่าแกล้งน้อง
oil ครับเป็น oil ใส่ผมที่แบบว่ามีกลิ่นหอมมาก
เออ
เออ
คือแบบอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบตรง taste ของก้องพอดีครับก้องเลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ย
เออ
คือชอบมากครับ
เออ
เออ พี่โทรแล้วครับลูก
ต้องชอบใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบ Product ครับ
โอ้
ชอบ ชอบ product มาก
อ่า
Product ชื่ออะไรนะครับ
พี่โต
Glaze Drop ครับผม
อ่าพี่โทรหอมไหมคะ
เออ
หอมครับผม
แล้วหอมหรือยัง
เออ
หอมหรือยัง
เออ
เออ
ได้ดมแล้วครับได้ดม
เออ
ดมจากตัว drop เหรอ
ใช่สิครับ
เออ
อ๋อไม่อยากรู้เฉยๆไง
ต้อง ทำไมเหรอครับน้องก้อง
เพื่อแบบดมจากแบบตอนช่างทำผมแบบกลับมาให้ไง
เออ
ไม่เมื่อกี้น้องก้องบอกว่าแบบกลิ่นของอันเนี้ยแบบ
เออ กลิ่นตรง taste
ตรง taste เขาตรง taste เราไหมคะ
ตรง taste เราไหมครับกลิ่นเหรอครับ
ให้พี่ถามว่ากล้องตรง taste เราไม่ใช่เหรอ เอ
ต้องเป็นต้องเป็นพี่ต้องเป็นพี่เป็นคน
อ
เออถาม
พูด
เออ
ผิดคน
เอาใหม่
ให้พี่เป็นคนชงลูก
เอาใหม่พี่ต้องเป็นพี่เป็นคนพูดลูกเออ
เออ
ก็หอมดีครับสำหรับตัวผมก็หอมตรง
เออ
taste ผมเหมือนกัน
อ่า
เออ แล้วกลิ่นของพี่โทล่ะคะ
กลิ่นของพี่โทนะครับก็จะเป็นเหมือนน้องก้องเลย กลิ่นจะหอมฟุ้ง พอ apply กับผมแล้ว
ฮัลโหล
ก็จะมี
เออ
ความอ่อนโยนความนุ่มนวล
เออ
เออ
อยู่นานบำรุงผมด้วย
เออหมายถึงกลิ่น
ตัว Kerastase Glaze
เออ
อ่า
เก่งมากเออ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนๆที่ชอบเออ
ฝากแบรนด์นี้
ครับผมก็สำหรับแฟนๆนะครับทุกคนที่แบบว่าเป็นคนรักที่ดูแลเส้นผมนะครับก็ขอแนะนำเลยครับ Kerastase ตัว Glaze Drop นั่นเองนะครับก็เป็น oil ใส่ผมนะครับที่แบบว่ามีกลิ่นที่หอมฟุ้งมากคือเดินผ่านใครคือต้องเหลียวหลังเลย
ใช่ครับแล้วก็ขอฝากงาน KerastaseGlossAbsoluTH ด้วยนะครับ อยู่ที่ Central World สามารถมาได้นะครับบอกเลยว่ามีให้ test ผมฟรีด้วย
ใช่ครับแบบมี test หนังศีรษะเลยนะว่าแบบว่าหนังศีรษะเราเป็นยังไง
test ยังไงลูก
มันจะมีเครื่องอยู่เครื่องนึงครับเป็นแบบเป็นแท่งๆแล้วก็แบบ
อ่าเออ
อุ้ย
ว่า
อ้าว
อ่า
ไม่เดี๋ยวพี่ๆแบบไม่เห็นภาพไง
อ๋อเก่งมากพี่โทเก่ง
เออ
เก่งเก่งมาก
ขอฝากผลงานได้ไหมครับ
เออ
ฝากผลงานน้องก้อง
เอาอย่าพึ่ง
ไม่ใช่รีบไปไหนแล้ว
อ๋อยัง
เออรีบไปไหนอะ
อย่าพึ่งลูกเรายังมีเวลา
อ่ะ ไม่ช่วงนี้คือโทมัสกับก้องคือบินเก่งมากนะ
เฮ้ย ใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินแล้วเหมือนกันเลย
ไปไหนมาบ้างไปไหนมาบ้าง ไปไหนมาบ้าง
เออไปไหนมาบ้างเห็นบอกว่าไป
ที่ผ่านมา
ไปไหนมาบ้างไปมาโหหลายที่เลยครับ
แฟชั่น
ใช่ครับ
เล่าเรื่องที่ไปแฟชั่นที่เกาหลีมา
เกาหลีด้วยเกาหลี
อ๋อล่าสุดใช่ไหม
ก่อน
เออ
ครับล่าสุดไปเกาหลีมาครับเพิ่งกลับมา
เออ
โอเค
เลย
ใช่ครับ Seoul Fashion Week ครับ 2015
เป็นไงบ้างไปเจอ ไปร่วมงานที่เกาหลีแล้วก็ไปเจอแฟนที่เกาหลีด้วย
ใช่ครับเจอแฟนที่เกาหลีก็รู้สึกว่าแบบเป็น บรรยากาศที่ใหม่มากๆสำหรับเราเพราะว่าแบบเราก็เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีแล้วก็เป็นครั้งที่สองที่ไปเกาหลีครับ
ใช่
อืม
ก็เป็นครั้งแรกสำหรับ
ก็
fashion week ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ คือทุกคนใน fashion week คือแบบ มีสไตล์แฟชั่นมาก
แล้วคือ
แล้วตัวสูง
ใช่คนเกาหลีสูงมาก คือแบบเราเดินแบบ
เดี๋ยวเรา
ถ้าจะคุยกับเขาเราต้องแบบ
เงยนะโอ้โห
ขนาดใส่รองเท้าวันนั้นส้นกล้องก็เท่านี้นะ
เออ
เออ
ก็ยังแบบ แล้วก็ผมไปสังเกตมาเลยตอนถ่าย backdrop อะ
ไปจ้ะ
พี่ๆแบบทุกคนที่เดินเขาต้อง
ไปไหนลูกเออ
ทำอย่างนี้ เขาต้องทำท่านี้ด้วยทุกคน
เออ
อ๋อหัวใจไง
มาทำนะทำท่านี้แล้วไงต่อ
อย่างนี้
เออ
ตอนถ่าย backdrop ครับ
เออ
อ่า
ตอนแบบตอนแรกก็แบบ pose ปกติอย่างนี้ก่อนชึบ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 
อ่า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 
เออ
พอตอนท้ายๆแล้วตอนใกล้จะหมดของเขาแล้วเขาจะแบบ
เออจะคิ้วจะคิ้ว
อ่า
แล้ว
แล้วเราทำตามไหม
ทำตามเลย
กล้องคุยตอนแรกพี่โทจะไม่ทำพี่โทบอกไม่เอาวันนี้เราจะมาตึงๆ
เออ เออ
พี่โทแต่เขาทำทุกคนเลยนะแล้วก็พี่โท
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออสุดท้ายก็ต้องทำ
อ่า ก็คือ ต้องท
ใช่ครับ
เออ
ำถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมมันต้องจบลงท่านี้มันเป็นแบบ
คือตอนที่ถ่ายอ่ะเราแบบไม่ได้เจอแบบใครแล้วเราเข้าไปนั่งในงานแล้วครับ
ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าเจอคนอื่นตอนแรกก็กะจะทำนะว่าแบบว่ามันมีท่าแบบ signature หรือเปล่านี่
อ่า
หรือแบบลัทธิมัมมี่มันแบบ
อืม
อ๋
ว่า
อ๋
<coughs> เผยแพร่ไปแล้ว
อ
ไปถึงเกาหลีเลย
ใช่
อ่า
ได้มีโอกาสพูดคุยกับศิลปินคนอื่นๆบ้างไหมคะที่เขาไปร่วมงาน
เฮ้ย
อ๋อได้คุยครับได้คุย
มีไปคุยครับเพราะตอนแบบว่าตอนเดินเรียกว่าไง
เดินพรม
ตอนเดินพรมเข้างานครับแบบถ่าย backdrop เสร็จก็แบบเขาจะแบบมีนั่งที่นั่ง back หลัง backstage ให้ก่อน
ใช่ครับแบบเป็นห้องพักครับ
ใช่แล้วก็แบบมีแบบเจอแบบเป็นพี่ๆศิลปินเหมือนกันไม่เป็นน้องใช่ไหม
เป็นน้องเรา
เป็นน้องพวกเราครับ
ใครอะใครอะ
เป็นใครเหรอครับเป็น
ยากนะ
เป็นชื่อ
ยากแล้วขอ
คนในชื่อมินโซครับ
อ๋อ
อะไรนะฮะ
มินโซ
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 เป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้อง
ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น trainee อยู่ครับเขากำลัง train อยู่
อ่า
ใช่
เขาก็แบบมีคุยกับเขาว่าแบบว่าซ้อมอะไรยังไงบ้างเขาแบบอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าไอดอลเกาหลีเขาแบบ train ยังไง
ซ้อมกันยังไง
เออ
เขาบอกว่าแบบ train แบบวันละแบบ8 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวันเลยแล้วอาทิตย์หนึ่งคือ6 วันที่แบบต้อง train
ใช่ครับขนาดตอนเรียนก็ยังต้อง train เลิกเรียนตอน4
ใช่
โมงเย็นแล้วก็ train ไปอีก ชั่วโมง
เขาบอกแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยัง
มันตื่นเต้นไหมกับการที่เราแบบได้ไปพูดคุยกับศิลปินคนอื่นๆในงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆที่หลายคนจะเข้าไปแบบนั้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับรู้สึกว่าเข้าไปในโลกนั้นเหมือนกับว่าเป็นโลกใหม่เป็นโลกแฟชั่นของแบบเกาหลีเลยครับรู้สึกว่าก็ได้แลกเปลี่ยนแบบมุมมอง perspective แล้วก็
ใช่
ได้เห็นว่าการทำงานของคนเกาหลีเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าทุกอย่างคือเป๊ะแล้วก็แบบจัดการดีมากๆเลยครับ
คือตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนจะเข้าไปครับคือแบบว่า ใครจะเป็นคนทักก่อนต้องโท
ทำไมต้องเตรียมกัน
ใช่แบบว่าใครจะเป็นคนเปิดอย่างนี้
เออ
ใช่
ตอนเป่ายิงฉุบกันครับ
เออเออ
กล้องแพ้กล้องก็เลยเดินเข้าไปทักก่อน
โอ้โห
ต้องซ้อมภาษาเกาหลีด้วยไหมครับ
เออ
ซ้อมภาษาเกาหลี
คือตอนนั้นอะผมซ้อมด้วยนะ
อ่า
อะไรนะพี่นักการ
อ่ะอาการมา
ก็จดขึ้นไปแบบบนเวที fan meet เลยบอกว่าแบบ
ค่ะ
ทับทูเซโยแล้วว่าแบบว่า เฮโกปะเพราะแบบหิวข้าวขอข้าวกินหน่อย
หิวข้าวอ๋อ
จดใส่มือขึ้นไป
อ่
เออ
เลย
ก็คือเจอ
า
เดี๋ยวนะ
หน้าเขาก็ขอข้าวเขากินเลย
ทำไมเลือกประโยคนี้อ่ะ
<laughs>
ไม่คือตอนนั้นอะหิวข้าว
อ๋อ
เออ
ก่อนขึ้นแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วหิวข้าวก็เลยแบบ
เออ
อยากได้ประโยคนี้ก็เลยเดินไปถามแบบพี่ล่ามว่า
เออ
พี่ครับ ถ้าจะพูดประโยคนี้ต้องพูดยังไง
เออ
แล้วเขาก็พูดมา สองบรรทัดก็เลย
ฮาจูเซล
เออพี่ครับพี่เขียนใส่มือผมเลยอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเขาก็เขียนให้
แล้วคือแฟนๆเอาข้าวให้กินไหมลูก
ไม่นะอ๋อแต่ว่าเขาส่ง
ไม่มี
food support มาให้ก่อน
อ๋
อ๋
เข้างาน
อ
ได้กินตอนแบบพักรอบแรกระหว่างรอบสองแบบก็ออกมากินข้าว
อ เออแต่ไม่ได้กินนะ
ใช่ใช่ ครับสำหรับผมนะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีเยอะ
เออ
นะครับแบบ안녕하세요
อ่า
화장실 어디예요แปลว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ
อ๋อหาห้องน้ำ
ใช่ ได้ใช้บ่อย
เออ
ตอน
เออ
เป็น
กินข้าว
เรียน
Friend of Toilet
เออ
เออ
ใช่ครับ
เรียนแต่ละประโยคนะ
ก็คือ
แล้วก็ ขอบคุณครับ감사합니다
เออ
อ่ะแล้วที่พี่โทคิดถึงอ่ะคิดถึง ได้จำได้อ่ะ
คิดถึง
โอโย
คือจะบอกว่าคือ
ไม่ได้
อะไรวะ
ผมอะขึ้น fan meet ไปใช่ไหมแล้วแบบก็ต้องแนะนำตัวบอกว่าแบบเอ้ย안녕하세요 저는โทมัส입니다แล้วก็จะพูดแบบ
ผมก็แบบคิดถึงทุกคน
ประโยคต่อไป
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าผมอะจำไม่ได้ผมก็เลย 저는 nice to meet you
เออในชีวิตอยู่ไป
ไม่
อ่
เลย
ผสมผสาน
า
ครับผมภาษาไปเลยครับ
เออ
เห็นล่าสุดพี่ก้องไลฟ์ ไม่เชื่อเหรอคะว่าพี่โทเจอพี่โทตัวปลอมเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวปลอมเพราะว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าก็แบบปกติเราก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้าง
เออเออ
แบบ TikTok อะไรบ้าง
เออ
พี่เห็น
แล้วคือแบบใน TikTok อ่ะมันจะแบบมี แอคโทมัส
เออ
ว่าไม่ใช่โทมัสตัวจริงเป็นโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบ
อ๋อ
เออ
สงสัยว่า ใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอะ
เออ
เออ
แล้วปากเอลินเป็นอะไรอะ
แล้ว
แล้วคุณเข้าไป
แล้วคือยังไงอ่ะคุณ
ทำไม
แล้วคุณเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็อยากเข้าไปดู support น้องชายแน่นอน
อ๋อไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบคือตำรวจลงอย่างนี้
เออ
ก็ไม่ได้ตรวจนะครับก็ดูเฉยๆก็แบบอยาก support น้อง
เออ
เห็นแบบช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบอยากมา
อ๋อ
แบบเป็นกำลังใจให้
น้องไลฟ์บอย
น้องไลฟ์บอยอ๋อ
ใช่น้องไลฟ์บ่อย
เออ
แต่รู้สึกว่าน้องนี่จำ user พี่หรือจำพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คือโดนหลอกบ่อยเหรอก็
ก็คือไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่าแล้วคือแบบตอบกวนโอยมากบอกว่า
เออ เออเขาตอบมาว่าอะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรสักอย่างเยอะเยอะเยอะ
บางคนต้องจำ user พี่ไม่ได้อ่ะ
เออ
สรุปจำได้ยัง
จำได้แล้ว
ชื่อ
นั่นแหละ
เอ้า
insert
เอาอีก
เออ
เอาหรอ
โทมัสจึงมณีรัตน์ไง
สะกด
เออ
TS
T H O
เอ็ด
M A S
เออ
C H U
เออ
N G
เออ
M A
เออ
N E R A T
เออถูกไหมน่ะ
อ้า
ถูกเกือบหมดครับ
อ๋อ
อ๋อถูกกันหมด
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ เออ
N I
จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถ้าสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไหมทำไมถึงต้องไปแกล้งน้องอะ
ใช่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 แกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
แกล้ง
ตอนนั้นคือ
ลงงานไม่ได้
งง ยังไม่ลงนะ
ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้ลงนะ ตอนนั้นคือแบบเอ้ยทำไมน้องก้องจำพี่ไม่ได้อย่างงี้พี่ก็เลยแบบ
อ่า
ยิงใส่เลย
แล้วพี่โทรรู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราแบบเยอะมาก
เยอะมาก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับมีครับ
เอาเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจำพี่ไม่ได้
แล้วคอยซีรู้ยังไง
เอ้าก็
เขาจะ
ไม่ถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้ไงแบบสับสนไงลืมไปว่าอยู่ใน
อ่า
IG
อ่าตอนนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
ใช่
จำได้ใช่ไหม
อ่า
จำได้
user profile สีอะไร
ใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ชอบถ่ายมืดๆอ่ะ
ไม่ใช่
แปลมาจากไหน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่บอกว่าอันนั้นอ่ะไม่ใช่
แปลมาจากไหน อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่จะไปปารีส อยู่อย่างเงี้ย
เออ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีดำ
background สี
background ขาว background ดำ
ดำ
background เหลืองอะเขียว ชมพูเคเรสตานี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
แต่ว่าต้องหันหน้าขวาแน่นอน
อ่า
เออเพราะเขาหล่อข้างนู้นเหรอ
เพราะข้างเขาบอกข้างขวาหล่อ
อ่า
อ๋อ
ข้างซ้ายน่ารัก
แล้วเราอ่ะเราคิดว่าข้างไหนหล่อ
อ่า เอามันเป็นความคิดพี่จบ
ก็ผมว่าก็ได้จริงๆก็แบบหล่อทุกข้างนะแต่
เอ้
เออ
แบบ คือพี่โทเขาชอบแบบไม่มั่นใจด้านซ้ายบอกว่าแบบชอบบอกว่าเนี่ยน้องก้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึง
เออ
แล้วผมก็แอบงงตอนที่พี่โทบอก
ทำไมเขาไม่อยากน่ารักเหรอ
ก็อยากครับก็อยากก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยด้านซ้ายมันดูแบบน่ารักจังเลยแต่
อ๋อ อ๋อ
แล้ว
ด้านซ้ายมันหล่อ
ตอนที่โทพูดอ่ะคือพูดหน้าจริงจังมาก
อ่า
เออ
แล้วแบบมันมีกล้อง <laughs> กันอยู่ก็คือแบบขำว่าแบบว่า อะไรนะพี่โท
แต่ว่าน้องก้องน่ารักทุกด้านเลยนะ
เออบ้าบอ
เออ โอเคจบด้วยประโยคนี้โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เอออ่ะ ให้ฝากผลงานน้องจะฝากผลงาน
อ๋อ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 โอเคพี่โอ
น้องจะฝากผลงาน
เอาฝากผลงาน
ครับก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของโทมัสก้องเลยครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้าครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI เวอร์ชัน uncut แล้วก็ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับเป็นแบบเวอร์ชัน original ครับแล้วทีนี้เรามี pilot เรื่องใหม่ออกมาแล้วกับพี่เก่งน้ำปิงจีพีโอมและโทมัสก้องนะครับชื่อว่า Magic Lover นะครับสามารถไปดูได้ในช่อง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็สำหรับผลงานในอนาคตหรือซีรีส์ในอนาคตของโทมัสก้องก็คือ Unknown Lover หรือเขาชื่ออันฟ้าเลยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงก้องด้วยนะครับฉันตกหลุมรักเธอนะครับผม
ครับแล้วก็ขอฝาก fan meeting ของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของแก๊งกี่หมื่นฟ้าหรือว่าโทมัสก้อง ต่างๆครับ
ครับฝากผลงานต่างๆของโทมัสก้องด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณคร
อ่ะรอ
ขอบคุณคร
ับ
เรื่องใหม่มานะ
ับ